เดี๋ยวนี้ผมจะมารีวิวแบบเรียวๆนะมาขี้ง่ายหัวแข็งตัวไหลไม่โดนเหี้ยอะไรเลย โดนยากอ่ะเอาง่ายเลยถ้าพวกมึงไม่โดนอีโมถ้ามึงไม่โดนอีโมอ่ะไม่ตายหรอก หรือไม่เลือดหมดอ่ะน้อง เอากูอะยากหน่อยไอ้สัตว์
หัวแม่งแข็งจริงนะเว้ยไอ้เหี้ยมึงกดทิกอะไรวะดอน
ไม่รู้
ไม่รู้พ่อผม
ทีกเลยครับ Y Setting ครับของใหม่
เอ้ยขอหน่อยดิ ไอ้ของ
เห็นปะโหเนี่ยเห็นปะเนี่ยถ้าผมไม่โดนอีโมนะไอ้เหี้ยนี่มันลาวมันชอบเล่นอีโมมันไม่ขี้ผม บอกแล้ว
ไอ้ดอนส่ง setting ไปดิดอน
นี่ครับ มารีวิวเรียวๆเลย ดงไม้เลยกันมา ออกหมด ออกหมด ออกหมดวัยรุ่น ออกหมดวัยรุ่น โอ้โห ผมแทงแบบ no care เลยนะอันนี้ผมแทงแบบ no care เลย เนี่ยเขาเห็นผมล้ำจัดเลยหลบอะไรไม่รู้ โอ้โห เนี่ยวงเนี้ยแง่สู้ มีโอกาสทะลุขี้ขวานนิดนึงนะครับอันนี้ setting ใหม่